สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้อยุธยาหวานเจี๊ยบจบไปอีกงานกับถนนคนเดินร้อยร้านอยุธยาณอบต.ทับน้ำต้องพูดคำนี้อีกแล้วครับอบอุ่นเช่นเดิมหลังจบงานน้องไรอัลมีโพสต์ขอบคุณทันทีมีข้อความว่าอยุธยาหวานเจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับและวันนี้น้องต้องเดินทางไปเยือนถิ่นแคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกกาญจนบุรีอีกครั้งในงาน100 ปีคล้ายวันก่อตั้งโรงเรียนณโรงเรียนวัดอินทารามตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเวลาขึ้นเวที 21:30 น.ถึง 22:30 น. FC แฟนคลับงานนี้ไม่ควรพลาดพลาดแล้วท่านต้องรอไปอีกหลายวันเลยนะครับถึงจะได้ฟังเสียงเพราะๆของลูกชายแห่งชาติพี่น้องชาวกาญจนบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังนปลาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ